จี๊จ้าไปหมด อย่ามาจี๊จ้าให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายให้เป็นเรื่องใหญ่
เฮ้ย
ครับจะ ชาเล
ตลกเหรอ
แม่ก็ขอมา
มึงเนี่ย
ถ้าเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมครับ
เฮ้ย ใครจะกลัวกูเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปด้วย บอก
ช่วยด้วย อย่าลูก
ไปเปลี่ยนชุด ไปไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนชุด ไปไป
นี่ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่อง นี่นี่เองนี่เองเรื่องมันร้อน ที่ผายโวยวายเดี๋ยวเจ้าว่าตื่น ตื่น
มึงใคร
ดีนี่
แล้วมาทำไมไปนอนที่เดิมไป ไป ไป เฮ้ย
อย่า
แต่งตัว ชอบกล ไปเปลี่ยนชุด
กูแน่
ไม่เปลี่ยน
กูบอกให้ไปเปลี่ยน
ไม่ลูกจ๋า
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนเฮ้ย
ไม่ จ๋า
ไปไปไป
เฮ้ย เฮ้ยฟาดไม่ยั้งเลย
พี่เขาชอบ
โอ๊ย เลิกขำสักทีแม่มึงก็ตีอยู่งี้เนี่ย มึงไม่ตีเขาเลยเขาคนขำอ่ะ
ก็เขาเป็นคนดู
กูลิเกอ่ะ
ตอนนี้เกก็เล่นให้เขาดูเนี่ยเล่นให้เขาชอบเนี่ย
มึงจะขำอยู่ มึงจะขำนะ
ทำไมกูจะตีมึงไม่ได้
ไม่อ่ะ
ก็มึงฝันอยู่
กูไม่ได้ฝันมันฝันนู่น
มึงฝันด้วย
กูไม่เกี่ยว
มึงฝัน
เฮ้ยอีเดือนไปเปลี่ยนชุด มึงไม่เปลี่ยนมันก็ตีกูอยู่งี้เนี่ย
ทำไมติดว่ากูต้องรับรางวัลนะมึง
ฟาดจังเลยหัวหน้าฟาดผมจังเลยจริงจังเลยขนาดนี้เนี่ยหวานหวานมันก็ได้แม่เขามาดูเขาอยากเห็นพระเอกหวาน
ตายแน่ ทำไม เรื่องนี้กูดุ
จะดูอะไรนักหนาเราถามอะไรก็จี๊จ้าไปหมด อย่ามาจี๊จ้าให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายให้เป็นเรื่องใหญ่
เฮ้ย
ครับจะ ชาเล
ตลกเหรอ
แม่ก็ขอมา
มึงเนี่ย
ถ้าเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมครับ
เฮ้ย ใครจะกลัวกูเนี่ย
ไปแล้วมันสบายใจแล้วมันได้ตังค์แล้ว
เด็ก
เดี๋ยวนะมึงนะ
อ้าวแม่
เด็ก
ครับแม่
เด็กช่วยแม่ด้วย